สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับสงครามยูเครนรัสเซียก็เข้าสู่การสู้รบวันที่ 1222 แล้วนะครับโดยสถานการณ์ล่าสุดเราพบว่ายูเครนได้ทำการโจมตีเชิงลึกอย่างแม่นยำพร้อมทั้งสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับรัสเซียทั้งทางด้านบุคลากรและยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีฐานทัพอากาศในดินแดนของรัสเซียเองหรือการโจมตีเฮลิคอปเตอร์จำนวนหลายลำในพื้นที่ของแหลมไครเมียส่วนการรบในพื้นที่ต่างๆของยูเครนจะมีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นหน่วยข่าวกรองของยูเครนได้ใช้โดรนระยะไกลโจมตีเข้าไปที่สนามบิน Kurovsk ในแหลมไครเมียจากรายงานเบื้องต้นพบว่าพวกเขาสามารถทำลายเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียได้มากถึง 3 รุ่นได้แก่เฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-8 Mi-26 และ Mi-28 ครับพร้อมทั้งมีรายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Pantsir S1 อีกหนึ่งระบบที่ตั้งไว้เพื่อปกป้องฐานทัพก็ถูกทำลายนอกจากนี้มีรายงานว่าคลังเก็บอาวุธในพื้นที่ก็เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องโดยมีภาพถ่ายทางดาวเทียมที่สามารถยืนยันการเกิดเพลิงไหม้ที่ลุกลามนานหลายชั่วโมงได้ครับก็ถือว่าช่วงนี้ยูเครน top form จริงๆนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของแหลมไครเมียที่รัสเซียยึดครองเมื่อไม่นานมานี้ระบบป้องกันภัยอากาศแบบ S-400 ก็เพิ่งถูกทำลายไปล่าสุดวันนี้สนามบินทางการทหารรวมถึงเฮลิคอปเตอร์หลายลำก็ถูกโจมตีอย่างหนักจนพวกเขานั้นได้รับความเสียหายอย่างยับเยินเรียกได้ว่ารัสเซียเริ่มไม่มีที่ปลอดภัยแม้แต่ในแนวหลังของตัวเองก็ตามครับ ต่อมานะครับก็มีภาพถ่ายทางดาวเทียมออกมายืนยันปฏิบัติการของยูเครนสำหรับการโจมตีเชิงลึกที่แคว้นโวโกกราดโดยการโจมตีสนามบินมารินอฟกาพวกเขาสามารถทำลายเครื่องบินรบแบบซู-34 ได้จำนวน 2 ลำและสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับเครื่องบินชนิดนี้อีกจำนวน 2 ลำที่ภายหลังได้รับการประเมินว่าไม่สามารถซ่อมแซมได้โดยคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นการสูญเสียที่สมควรแล้วสำหรับรัสเซียเพราะว่าไอ้เป็ดน้อยซู-34 มันก็มักจะไปบินทิ้งระเบิดร่อนใส่แผ่นดินของยูเครนอยู่เป็นประจำเพื่อสนับสนุนการรุกรานของรัสเซียต่อยูเครนครับ ต่อมานะครับในดินแดนของรัสเซียที่แคว้นเบลโกรดโดรนขนาดใหญ่ของยูเครนนั้นก็สามารถลอยอยู่เหนือน่านฟ้าของรัสเซียได้โดยไร้การขัดขวางก่อนจะระเบิดคลังอาวุธของรัสเซียได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขานะครับ นอกจากนี้มีรายงานว่าที่เขตครูดหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนสามารถลอบสังหารทหารรัสเซียได้จำนวนหลายรายและได้จับเชลยศึกชาวรัสเซียได้จำนวนหนึ่งนาย ส่วนบริเวณพื้นที่แนวหน้าที่คาคีฟหน่วย UAV ของยูเครนสามารถทำลายปืนใหญ่ของรัสเซียได้2กระบอกได้แก่ D-30 และ M12 พร้อมทั้งทำลายรถบรรทุกและสังหารทหารของรัสเซียได้รวมจำนวน6นาย เอาละครับทีนี้เราไปดูแนวรบที่รูฮานกันบ้าง ซึ่งที่นี่มีการปะทะกันอย่างดุเดือด โดยกองพลจู่โจมที่ 3 ของยูเครน ได้เปิดฉากโจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และสามารถยึดพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านได้สำเร็จครับ ส่วนการต่อสู้ระยะประชิดนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไป และที่โปคอฟหน่วยมอเตอร์ไซค์จู่โจมของรัสเซีย ถูกยูเครนดักซุ่มโจมตีจนพ่ายแพ้ พวกเขาไม่สามารถเข้าตีได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังพบว่ารัสเซียยังได้ใช้รถกระสุนแบบพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็สะท้อนถึงความขาดแคลนของยานพาหนะขนส่งของฝ่ายรัสเซียได้อย่างชัดเจน ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวจากสำนักข่าวอาจาซีรากันบ้างนะครับ โดยรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดต่อยูเครนในช่วงของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีการยิงขีปนาวุธทางอากาศรวมทั้งสิ้น 537 รายการ รวมถึงโดรนและตัวล่ออีกจำนวน 477 ลำ นอกจากนี้มีขีปนาวุธอีกราวๆ 60 ลูก เข้ามาโจมตีพื้นที่ต่างๆ ตามรายงานของกองทัพอากาศยูเครนทั้งนี้ยูเครนสามารถสกัดกั้นอาวุธของรัสเซียได้จำนวน 475 รายการ แต่ว่าพวกเขาก็เสียเครื่องบินรบแบบ F-16 ไปจำนวน1ลำ พร้อมกับนักบิน ขณะออกต่อต้านการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ของศัตรู อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับนักบินรบของยูเครนด้วยนะครับ รายงานระบุว่าการโจมตีทางอากาศของรัสเซียยังครอบคลุมพื้นที่ที่ไกลออกไป โดยมุ่งเป้าไกลถึงเมืองระวีฟทางตะวันตก ซึ่งการโจมตีด้วยโดรนก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในหลายจุด และทำให้ไฟฟ้าดับในบางส่วนของพื้นที่ยูเครนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 30 มิถุนายน ฐานราบก็สูญเสียไป 1,070 นาย ยานเกราะ 7 คัน รถขนส่งทางการทหาร 85 คัน รถถัง 4 คัน ปืนใหญ่สนาม 29 กระบอก โดรน 172 ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง 2 ระบบ เฮลิคอปเตอร์ 3 ลำ ครูซมิสไซล์จำนวน 42 ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ ถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียเสียหายไม่น้อย โดยเฉพาะปืนใหญ่สนาม รถถัง เฮลิคอปเตอร์ นับว่าทางฝั่งของยูเครนนั้นก็สู้แบบสุดใจจริงๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำงานต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ